สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับช่องอิงรัก channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูซากุระนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ ๆ บ้าง แต่ว่า ซากุระน้องนานาไม่รู้จะทำอะไร ถ้างั้นให้ทุกคนเม้นมาละกัน ว่าจะให้น้องนานาเล่นเกมอะไร เดี๋ยวเราไปพาไปชม map Roblox กันเถอะค่ะ ไปเล่นกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะหา map แรกก่อนนะทุกคน ที่น้องนานาอยาก ที่เพื่อนน้องนานามีคนเล่นเยอะสุดก็ โอเค แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาสเลเยอร์นะคะ ก็คือใครเคยเล่นแล้ว เม้นมานะคะ คือเกมเนี้ย คิดมากอะ อ้าวว่าจะมาอีกแป๊บเดียวเอง งั้นเดี๋ยวเราพาไปชม map กันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้น้องนานาเล่นไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เขาเกี่ยวกับเกมนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ เปิดตัว เอาตังค์นะคะ มาทำการเปิดตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ให้เปิดนะ ก็จะแพงขึ้น แล้วก็จะค่อยๆแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ตรงนี้ ต้องเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ น้องนานาจะไม่ได้ แล้วเราก็จะสามารถซื้อตัวเสื้อผ้าของที่นี่เขาได้นะ นี่ ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวตรงนี้นะคะทุกคน ตอนแรกน้องนานาก็คิดว่ามีให้ค่าอสูรแค่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน เราสามารถไปต่อได้อีกนะ ทุกคนเห็นรถไฟตรงนี้ไหม ต้องปลดล็อกเลเวล 5 เลเวล 10 หรือ 25 เนี่ยแหละ แล้วก็ถึงจะเข้ามาได้ ข้างในจะเป็นเอ็นมุ ดาคิ กิวทาโร่ อสูรงูหลายตัวเลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังไม่จบ มีอีกทุกคน อันนี้ต้องรอเลเวล 50 ถึงจะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็เลเวล 50 เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเข้ากัน ก็จะมีเฮเนนกุ นาคิเมะ แล้วก็ โดมะ อาคาสะ มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วคือบอกเลยแบบนี้คนไทยเยอะนะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะ เจมคุงอยู่ไหนเนี่ย ก็คือสามารถชวนเพื่อนมาเล่นในเกม Roblox ได้นะคะทุกคน คือ map เยอะมากเลยนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกม Roblox เนี่ยเดี๋ยวไอสอนสมัครน้องนานาลงคลิปไว้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากเล่นก็สามารถไปดูได้นะคะ แล้วก็สามารถบอกถามสอบถามได้เลยว่าสมัครยังไงนะคะ เพราะน้องนานาสมัครหมดแล้วนะคะ มีสมัครเป็นใส่อีเมลกับ สมัครตัวสมัครบัญชีผู้ใช้นะคะ ทุกคนชอบสมัครแบบไหนก็สมัครเลยนะคะ ใครมีผู้ปกครองหรือใครมีไลน์อีเมลแล้วก็สามารถใส่เป็นไลน์อีเมลได้ แต่อันนั้นสำหรับคนที่ไม่เคยสมัครเลยไง ไม่เคยเล่น Roblox เลย ก็ต้อง คนที่ไม่เคยเล่น Roblox เลย ก็ต้องมาที่สมัครบัญชีผู้ใช้นะคะ สมัครบัญชีผู้ใช้เพื่อเข้านะ แต่ถ้าสมมุติเราเผลอลบเกม Roblox แต่เราอ่ะเคยเล่นแล้ว แล้วเราใส่ชื่ออะไรแล้วเราจำได้ก็ใส่ชื่อลงไปแล้วก็รหัสผ่านแค่นี้ก็เข้าได้แล้วนะคะ สำหรับมือใหม่หัดเล่นเนี่ย ก็สามารถมาเล่นได้นะ แล้วคือ map นี้นะคะ บอกเลยนะว่า map นี้ น้องนานาคือโคตรชอบเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรา งั้นเราออกกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาบอสกันนะ วิธีการหาบอสมันจะมีหลายเซิร์ฟนะคะ ให้เราฮึบอย่างนี้เป็นการเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ แล้วก็เข้าเกมเดิมนะ เราจะไม่อยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อน เอ้ยหรืออยู่เซิร์ฟเดียวนะ ถ้าเพื่อนเราเล่นอยู่ก็ เซิร์ฟเดียวกันนั่นแหละไหนดูหน่อยเซิร์ฟเดียวกันปะ จริงด้วยเซิร์ฟเดียว เซิร์ฟเดิมเลย ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เกี่ยวกับเกมนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ อยากเล่นก็เดี๋ยวน้องนานาเขียนชื่อเกมไว้ให้นะคะ หรือว่าจะลอกจากตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอิงรัก Channel นะคะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเอริ Channel ด้วยนะคะ เอ้ย น้องช่องน้องเอรินะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะว่า น้องเอรินะคะ แค่นั้นก็ขึ้นชื่อช่องของน้องของน้องนานาแล้วค่ะ ก็ฝากติดตามช่องของน้องของน้องนานาด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องอิงรัก Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย